สวัสดีครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้ผมจะพามาสุ่มกาชาที่ระลึกนะครับ ตอนนี้มีอายุอยู่ 12 วันนะ แล้วก็นี่เขาจะมี 5 step นะครับ ใช้ได้ 5 ครั้งนะครับ ครั้งแรกจะ 20 เพชร แล้วก็ฟรี แล้วก็ 30 30 30 นะ ก็จะเป็นทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ 90 100 110 นะครับ 110 เพชรเนี่ย จะได้ลุ้น 55 ตัวนะครับ 55 ตัว จะการันตีนะครับ 4 ดาว ถึง 11 ตัวนะครับ ก็คือ 55 ครั้งเนี่ย คุณอย่างต่ำๆเลยนะครับ คุณจะได้ 4 ดาว 11 ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า 4 ดาว 11 ตัวเนี่ย นะครับ เพชร 110 เพชรที่เราเสียไปนะครับ ก็จะตก 4 ดาว ตัวละ 10 เพชรนะครับ แล้วก็เศษๆที่สุ่มไม่ได้ 4 ดาวก็คือเป็น ตัวแถมได้นะครับ ก็คุ้มนะ ผมคิดไปคิดมาก็คุ้มนะ ถ้าใช้ทั้งหมดก็จะใช้ประมาณ 550 เพชรในการสุ่มนะครับ พวกดาวก็จะมี ประมาณนี้นะครับ พวกดาว นะ ก็4ดาวเนี่ยก็จะมีหลายตัวนะครับ อันนี้จะทำให้เราเก็บพวกตัวเลเวล 100 ได้เร็วขึ้นนะครับ ถ้าเป็นสีดำกับสีขาวก็จะมีกันโฟกับแครอทนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าผมจะ สุ่มสักกี่ครั้งดีนะ แต่แน่ๆนะต้องมีรอบหนึ่งสองรอบนะครับ อ่ะ มาดูกัน กดเลย ปิ้ง เห็นปะมันการันตีละ1ตัวแน่ๆนะครับ เราได้แน่ๆ1ตัวครั้งแรก ปิ้งโจ ถ้าได้มากกว่า1ก็คือแสดงว่าเรามีดวงนะ มาดูซิมาดูซิ มาอยู่แล้วครับตัวหนึ่งอ่ะแน่ๆเลย แต่คงจะได้แค่ตัวเดียว ได้ตัวอะไรอ่ะ
手伝いをお願いね。
ได้ชาร์ลอตพุดดิ้งนะ ไอ้ยะ เหมือนผมยังไม่มีนะ นิวด้วย เอามีแล้ว ผมมีแล้ว ผมมีแล้ว แต่ว่ามาเพิ่มดาวแทน เห็นปะ นะครับ เราก็จะเก็บ นี่ได้ของขวัญด้วย เก็บไอ้พวกตัวยังไม่เต็มร้อยได้ไวขึ้นนะครับ เพื่อที่จะเอาไปเสริ
よっしゃ、行くぞ。
มพลังนะครับ ให้กับ ID นะครับ เกมนี้ตัวละครทุกตัวมีความหมายนะครับ ก็คือมันสามารถเสริมพลังให้ ID ได้นะ ไม่ได้เสียเปล่านะครับ
相手に
ถึงตัวละครจะไม่เก่ง เราจะไม่ได้เล่นยังไงก็ตามนะครับ
誰も
แต่ก็ควรทำให้เลเวล100แล้วก็ไอ
なんか勝てそう。
誰も
พลังติดตัวนะครับเต็ม
手も足も出せねえぞ。
นี่ได้แล้ว1ตัว ปึ้ง เบอร์เจสใช่ป่าวะจำชื่อไม่ได้ V5 เวอร์จัส จีซัสเบอร์เจสแหม่มึน แต่เต็มไปแล้วนะ เบอร์เจสเต็มไปแล้ว โอ้โห ไม่คุ้มเลย แต่ก็ถือว่าได้นะครับ ได้โคล่าก็ยังดีนะ เรามาดูก่อน เมื่อกี้ อ๋อ ครั้งที่2เขาไม่ได้การันตีนะ ผมได้เองนะครับ ครั้งที่3 ครั้งที่4 ครั้งที่5จะการันตีนะครับ ถ้ารอบนี้ได้มากกว่า2ตัวแสดงว่าคุ้มนะแหมเขาก็มีกิจกรรมมาหลอกเอาเพชรเราไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับมันก็ต้องสุ่มแหละ
さて
บางทีมันจะมีกิจกรรมที่แบบเปิดเพชรแล้วก็
相手になるぜ。相手になるぜ、雑魚よ。
ตกเพชรละ1 ตัวเองนะมันมีอยู่ด้วยนะ แต่มันต้องรอฉลองยังไงผมไม่แน่ใจนะ
なんか勝て。
แต่ผมเคยเปิดให้ดูอยู่นะ
相手
ถ้าได้2ตัวนี้ก็ถือว่า
手も足も出せねえぞ。
เท่าทุนนะ มันแค่การันตีนะครับ
さあ、行くでやすよ。
นี่ ทามะ ก็ยังดีครับ
手も足も出せねえぞ。
นี่ตัวนี้อะไร
道を開けてもらうぞ。
แต่ละตัวหน้าตาประหลาด ซาซากิ นะครับ อ๋อ ผมมีหมดแล้วนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เพิ่มเลเวล ไม่เป็นไรครับ ถือว่าดีอ่ะ คือช่วงนี้ผมจะได้ถือโอกาสเก็บเลเวล100เพิ่มหน่อย เพราะสู้เขาไม่ค่อยไหวนะครับ บางคนแบบเขาเล่นนานกว่าผมไง
よっしゃ、行くぞ。
ผมเพิ่งมาเล่นได้ไม่นานนะครับ ตัวละครผมก็จะน้อยกว่านะครับ บางคนเขาเล่นตั้งแต่เกมเปิดนะครับ ตัวละครเขาก็แบบแน่นๆเลยไง ของผมแบบเล่นเขาเล่นกันไปแล้วกลางเกมอย่างเงี้ย
俺
2-3 ปีไปแล้ว ผมมาเล่นก็
手も足も出せねえぞ。
อาจจะ ช้ากว่าเขาหน่อยนะครับ นี่แฟรงกลี่
スーパー任せとけ。手も足も出せねえぞ。
ปิ้ง
俺はお前を仕留めておく必要がある。
เดรกนะครับ เดรก
手も足も出せねえぞ。
โอ้ย 3 ตัว เหมือนรอบนี้จะกำไรตัวหนึ่งนะ
霧の雷蔵、ただいま参上。
นี่ ไลโซ เห็นป่ะได้เพิ่มด้วย จะได้80กันสักที เอ้ย จะได้ <laughs> ลง100กันสักที ค่อยรับทีเดียวนะครับ ของแถม เอ้าไม่ใช่เนี่ย 3ตัวก็คือได้ตามปกตินะครับ
よっしゃ、行くぞ。
นี่รอบนี้ต้องโผล่มา ฟริง 4ตัวป่ะ
手も足も出せねえぞ。
นี่แครอทมาแล้ว
ねえ、見て見て。
ตัวนี้ยังไม่มีนะ
私の衣装もなかなかでしょ。
ผมจำได้ว่าผมน่าจะยังไม่มีสีธาตุแสงนะครับ แครอท
なんか
誰も。
手も足も出せねえぞ。
ปิ้งตัวอะไรเอ่ย หัวหยิกมาเลย
準備はいいか、
ตัวนี้มีแล้วมั้ง คาริบู
野郎どもさんたちよ。
手も足も出せねえぞ。さあ、
มาแล้ว
行くで
เธอมาเธอมา
やんすよ。手も足も出せねえぞ。
โอ้โหดีมากเลยหนู มาเยอะๆนี่มีแล้วมั้งโอเว่น
いいだろう。
手も足も出せねえぞ。
อู้ ไอ้ยะ มาอย่างรัวครับ คาเวนดิส เอาไม่ใช่ โอ้โห พี่สิงโตเพโด อุ้ยมาอีกแล้ว
手も足も出せねえぞ。
ออกเยอะจัด คาริบูอีกแล้ว กี่ตัววะเนี่ย เต็มแน่ๆ เต็มแน่ๆ กี่ตัววะเนี่ย 1 2 3 4 5 6 โอ้โห ออก6ตัวครับ <laughs> ยังคุ้ม ไป มันต้องเปิดเอาแหละครับ ไม่งั้นโอกาสที่เราจะมานั่งเก็บเองนี้มันลำบาก อย่างน้อยก็เวล 100ไปก่อนนะครับ
この骨。
ยังโอเค ที่เหลือก็ไปนั่งอัพเอา อัพแบบไม่ต้องรีบอ่ะ ก็ยังโอเคอยู่
俺
手も足も出せねえぞ。
ได้ตัวเดียวจริง
少しはお力になれるやも。
นี่ เฮียวโกโล เต็มไปแล้ว เฮียวโกโลผม ไม่เป็นไร เฮ้ย ตานี้เหมือนจะได้นะ จริงๆ รอบที่2เนี่ย ไม่ได้การันตีนะ ถ้าได้ก็ถือว่าโอเคนะ นี่ไงได้จริง
手も足も出せねえぞ。
俺はお前を仕留めておく 必要がある。
ว้าว DF Drake เดกก็น่าจะใกล้แล้วนะ
相手
ใกล้เต็มแล้ว
手も足も出せねえぞ。
อุ้ย ได้2 ตัวเลยเหรอ ไม่น่าเชื่อ
さあ、
มิเตอร์กันไกลครับ
急ごう。
さて。
เกินคาด นี่ เอ็กเดรก ปิ้ง 100ป่ะ อ๋อ พี่เด็ก100เลย อานาซึมิอะไร อินาซึมะอะไรปะวะ 80 80ก็80ดิ <laughs> พี่เด็กเต็มไปแล้ว อ้าว การันตีแน่นอนตานี้ ต้องมาเปี้ยงตัวแรกเลยไง
手も足も出せねえぞ。
ปิ้ง โอ้โห หน้าคุ้นๆเพโด
俺に任せて。
เราก็ต้องเสียสละเพชรหน่อยอะครับ เพราะว่าไม่งั้นไม่ครบจริงๆนะ มันครบยากนะ ถ้ามีโอกาสก็เสียสละไปเถอะครับ
相手に。手も足も出せねえぞ。
มาอีกแล้ว อื้อหือแฮก
拳をか。
手も足も出せねえぞ。
แฮกมาทำไม นี่หัวโตมาอีกแล้ว ชาลอต เพิ่มเวล มา 80 เองเหรอ แฮก พุดดิ้งไม่เพิ่มเหรอครับ พุดดิ้ง 80 อยู่ พุดดิ้งไม่เพิ่ม เปโดก็ยังไม่เพิ่ม
なんか相手に。手も足も出せねえぞ。
กิจกรรมหลอยเพชรชัดๆ นี่ไงพุดดิ้งมาแล้ว
手伝い。手も足も出せねえぞ。
นี่ไลโซ
手も足も出せねえぞ。
ตัวอะไรวะเนี่ย
俺の名はエリザベロ。
ราชา อลิซาเบธ เพิ่มไหม เพิ่มดิ อ้าว ไม่เพิ่มอีก ไม่มีดาวเพิ่มเหรอ โอ้โห ต้องเพิ่มไปอีกมันยังไม่พอ
よっしゃ、行くぞ。おい。
หินไคโลยังไม่พอ
行くぞ。
แต่ถ้ามันออกตัวเดิมๆมากๆผมก็ ถ้าเต็มแล้วผมก็เลิกนะ ก็เพื่อนๆก็พิจารณาเองนะครับ ว่าจะสุ่มจนแบบ
相手になるぜ。
หมดรอบเลยหรือเปล่านะ
手も足も出せねえぞ。
แต่นี้ถ้าได้ตัวแบบไม่ซ้ำเยอะๆอะ
さあ。
มันยังแบบไปได้เรื่อยๆนะครับ
手も足も出せねえぞ。
มีลุ้นแบบ
道を開けてもらうぞ。
เห็นปะมันยังมีลุ้นตัวอื่นอะ
手も足も出せねえぞ。
ถ้ามันซ้ำๆซากๆก็ไม่ไหวนะครับ
俺はお前。
นี่ อันนี้50ซ้ำ
手も足も出せねえぞ。
ได้โคล่า50นี่คือซ้ำเลย จบเลย
さあ、
นี่
急ごう。
อินาซึมะนะครับ ไม่ซ้ำ
手も足も出せねえぞ。
คงจะได้เพิ่มดาวแล้วแหละรอบเนี้ย ตัวมันไม่ซ้ำ
昔の俺とは違う。
นี่เห็นไหมปิ้ง อย่างเงี้ยคุ้มครับ เพราะเรามาเก็บเวล100นะครับ นี่เพิ่งได้80เองนะ เพิ่มตัวเดียวเหรอ ไปต่อ โอ้นี่รอบที่3แล้วนะ
よっしゃ、行くぞ。
กดไป10ครั้งแล้วนะ นี่ครั้งที่11นะครับ
覚悟は。
俺。さて。
なんか
เพชรนี่ไหลเป็นน้ำเลยนะครับ ใช้ไวเหลือเกิน
覚悟は。
ถ้าคิดเป็นเงินนี้ก็หลายบาทนะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะ เกมนี้เป็นเกมที่แบบ
手も足も出せねえぞ。
เพชรราคาแพงมากนะครับ
霧の
ไลโซ ยังดี เรียบร้อยปะเนี่ย ไลโซ อ๋อ ไลโซ100เลย โอเค รับได้ ไลโซ100
俺様。
行くぞ。
ถ้าตัวละครมัน100อะนะครับ เราก็จะ ยังไงดีอะ มันสวยอะ
さて。
เราจะอัพเลเวลเต็มได้ มันก็จะสวย
手も足も出せねえぞ。
少しは。
ตรงนี้เต็มแล้ว โอ้ ได้โคล่า สงสัยได้โคล่าเพียบเลยเนี่ย นี่ก็การันตีนะ
なんか。
俺相手にな
อาจจะไม่มีใครสุ่มก็ได้นะบางคนแม่งเสียดายเพชรเว้ย
行くぞ。
แม่งไม่สุ่ม เก็บไปสุ่มตัวละครแรๆ
相手になるぜ。
手も足も出せねえぞ。
นี่ กันโฟ
我が輩空の
กันโฟมาแล้ว เห็นไหม สีดำโผล่มาแล้ว นิว กันโฟ
手も足も出せねえぞ。
霧
ไลโซซ้ำแล้วนะครับ เริ่มซ้ำแล้วนะครับ ได้กันโฟมา
よっしゃ、行くぞ。
ถ้าไม่ได้ตัวใหม่ๆแบบ ได้ซ้ำๆตัวเต็ม100แล้วก็อาจจะพอนะครับ มาลุ้นกัน
俺
โอ้โห ไม่ออกเลยนะ รอบแรกออกไป6ตัวนะครับ โอ้โห แบบอย่างแจ่ม
行くぞ。
<laughs>
行くぞ。
มา
手も足も出せねえぞ。
กันโฟก็ได้นะ
俺はお前を。
เด็กซ้ำอีกแล้ว
手も足も出せねえぞ。
俺の名は。
ลิซาเบล
手も足も出せねえぞ。
俺。
เบโด100แล้วมั้ง นี่ไงเบโด100ปิง โอเค ลิซาเบล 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 <laughs> ยังไม่เต็มเลย เอาอีกรอบนึง ลองดูดิ มันจะยังไง
よっしゃ、行くぞ。
ปิง
覚悟は。なんか
หลอกกูแล้วมึงอะ
手も足も出せねえぞ。
<laughs> เล่นกูแล้วไง
いいだろう。
手も足も出せねえぞ。
昔の俺。
เออ
昔の俺と。
เอ้ย ซ้ำแล้ว
手も足も出せねえぞ。
แสดงว่า เบลลามี่เต็มแล้วนะ นี่ก็เต็มอีก
手も足も出せねえぞ。
เริ่มเต็มแล้วครับ ตัวละครผมเริ่มเต็มแล้ว
この通り。
เต็มแล้วอุซบเต็ม มีได้แต่ตัวเต็มเต็ม เบลลามี่เต็ม ปิง เบลลามี่ได้ซ้ำกัน2ทีไง ปึ้ง โอเว่นเต็ม ใส่จะได้เลิกครับ เต็มหลายตัวละ โอเค อ้าว หมดแล้วเหรอ Step Up อ้าว ได้เผาลูนาเรียด้วยเหรอวะ Step Up อันนี้ โหดเหมือนกันนะ ก็ผมก็เล่นจนหมดนะ ไอ้บ้า หมดจริง ก็ได้แค่นี้นะครับ แต่ก็โอเคนะ โอเค โอเค ก็ถือว่าทำให้เราได้ตัวละครเวล100มาเพิ่มนะครับ หลายตัวอยู่ เพราะตอนแรกมันก็ 70 80 60 นะครับ ทีนี้แบบ มันไม่100อ่ะ แล้วเราเสียดายหินที่จะต้องมานั่งอัพนะครับ เราก็ยอมเสียเพชรให้มัน100ไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่ติดตามรับชมก็คอม